มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้เข้าตอนเข้าสถานีราชบุรีล่าช้า สี่สิบห้า นาทีนะครับ บริเวณที่แอดยืนอยู่นี่คือทางคู่ทางใหม่นะครับ เดี๋ยวขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เมื่อข้ามสะพานดำมาแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนทางเข้าวิ่งทางใหม่นะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ วิ่งทางคู่สายใต้ทางเก่าอยู่นะครับ มาอย่างแรงนะครับสำหรับขบวนนี่นะครับ ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ มาอย่างแรงเลยข้ามสะพานดำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้าทางใหม่นะครับนี่นะครับ เข้าทางใหม่แล้วนะครับ โหแรงมากๆสำหรับขบวนด่วนที่ สี่สิบสี่ นะครับกำลังผ่านสถานีคลองตะคดนะครับ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ